สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุณดาเกมเมอร์ทีวีหรือ พี เอ็น ดี นะคะ วันนี้อัดคลิปแต่เช้าเลย เพราะว่า เดี๋ยวจะไปสตรีมต่อนะทุกคน คือไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วอะ เกมอื่นที่โหลดมา เราเล่นแค่สองเกมก็พอแล้วแหละ เล่นหลายเกมจะไม่ไหวเอานะคะ วันนี้จะมาทำคอนเทนต์ที่ จะพูดยังไงจะคอนเทนต์ดีไหมวะ
ยินดีต้อนรับสู่
คือ
อาร์ โอ วี
เอาจริงๆเจเซ่เราก็เล่นไปแล้วแหละ แต่เราก็อยากเล่นอีกรอบนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เขาเรียกว่าคอนเทนต์ที่แบบว่าคอมโบ
หิมะจะปกคลุมทุกๆสิ่ง
จริงๆเราจะเล่นเดี๋ยวเซียนโลม แต่เราไม่กล้า เข้าใจปะไม่กล้าขู่เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนจะด่าเราให้ ที่เก็บเรียนรู้เรื่องคนอื่นเขาเฮียเราเป็นคนที่ไม่ชอบหาเรื่องคนก่อนนะคะวันเวลานี้ก็ประมาณเจ็ดโมงห้าเก้าโอเคแปดโมงเรียบร้อยแล้ว
ใครจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักรมังกรเป็นคนต่อไปกันนะ
มันอาจจะมืดๆหน่อยเด้อ เดี๋ยวปรับแสงก่อน
เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า
First blood.
ฉันเป็นประติมากรรมน้ำแข็งที่งดงามจริงๆ
สวย อาแฮมอาแฮมไปไหนพี่นนท์
An enemy has been defeated.
โอ้ย มันลุมเลยรอบนี้
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Defeated.
ขอโทษ
An ally has been defeated.
ไม่น่าหิวเลย
ใจเย็นๆเราชนะ
ทำคอนเทนต์สิบคิวดีกว่าไหมเนี่ย จะถึงไหมก่อนสิบคิว
ปรับตัว และก้าวข้ามขีดจำกัด
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
ขอให้ถึงสิบคิวเถอะ ต้องถึงแหละ เพราะตัวเมนมาแล้วอะ เราไม่กล้าเข้าไปลึกเว้ยกลัวโดนล้วงไง
การได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญรุ่งเรืองทำให้ข้าตื้นตันใจ
ดีมาก
เย็นดีจัง
เฮ้ย เทวนัท
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ต้องเดินสองเลนเลยเนี่ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอดหอม คอนเทนต์สิบคิวพอแล้วยี่สิบคิวคงไม่ไหวหรอก เพราะว่าเสี่ยงโดนนาคอนล้วงด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปเคลียร์เลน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 กลาง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เลนกลางโดนเล่นละ
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง มีความมืดซ่อนอยู่
ล้วงก็ไม่ได้ โอ้ยเป็นเมจที่ล้วงตัวอะไรไม่ได้เลยจริง ไม่
ถอย
อายา
ป้อมเลนของเราถูกโจมตี
หิมะจะปกคลุมทุกๆสิ่ง
ชิเป่งอะ ไอทูเรนอยู่เลนกลางอะทำยังไงดีอะโอเคหยานเคลียร์อยู่หยานอย่าหยานรับจบหยานรับจบเสมอ ฉันไม่ชอบทูเรนซะเลยอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เราจะเอาตัดเลือดมาตัดเลือดเพราะว่ามันมีคลิชนะคะทุกคน
เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า
มีคลิช จึงทำให้เราต้องเอาตัดเลือด เราต้องออกบูสติ๊กก่อนเพื่อเรียก damage นะคะ เอาจริงๆเซตนี้มันก็แรงอยู่แหละ แรงอยู่ว้ายนี่ก็มาตลอด
ใครจะได้ขึ้นครองราชย์อาณาจักรมังกรเป็นคนต่อไปกันนะ
แปะไปหนึ่ง ตายซะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เร็วเร็วเร็ว
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
ไม่ นาคอนไม่ตาย
ช่วยดูได้เลยเทวดา
ความเจริญ
นาคอนไม่ตายได้ยังไงอ่ะ มันไม่ตายค่ะใช่ไหม
ซ่อนอยู่
อาย่าช่วย เทวนัทก่อนแล้วกัน เพราะว่าฉันต้องมีประเด็นกับลิงกลางแน่ๆเฮ้ย
หิมะจะปกคลุมทุกๆสิ่ง
เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
ออกไปหนึ่งแปะ ข้อหาจะมาล้วงทีมดิฉัน อุ้ยนั่นวนาคอสว่ะ วนาคอสมาสวยนะ ตัดเลือดต้องมาแล้วล่ะ สิบคิวจะได้ไหมวะเนี่ย
Ally has been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ย
Ultimate.
การได้เห็นอาณาจักรมังกร
Onslaught.
เฮ้ยยาน
เจริญ
Double kill.
เจ๋งแจ๋ว
ใจ
เคลียร์คลิปเลน
อย่าชัดดาวน์เด้อสู อ้าย
ถูกโจมตี
อะไรวะเนี่ยฆ่าบอตาย
ใครจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักรมังกรเป็นคนต่อไปกันนะ
งานงอก เลนจะมาเปล่าวะเลนมาเลนนี้ ไม่ต้องสิบคิวก็ได้มั้งเอาเอาห้าคิวก็ได้แบบกี่คิวก็ได้อะเพราะว่าเกมนี้คงจะไม่รอดจากน้ำมือของอ่าจะเรียกอะไรวะ ธนาคารได้ทุกคนรวมกลุ่มเลย อุ้ยมานาไม่มี นี่แหละเป็นปัญหาของเมด มานาบ่มี โอ้โหแล้วมันมารวมกลุ่มแถวเลนล่าง
หิมะจะปกคลุมทุกๆสิ่ง
เอาไง
ดีมาก
รู้สึกเย็นดีจัง
เห็นและรับรู้ ถอยก่อน ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาไงฮะ เฮ้ย
An ally has been defeated.
เฮ้ย
เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือเล่มโปรดของ
An enemy has been defeated.
อะไรวะเนี่ยเพื่อน
Legendary!
เปลืองมานาชิเป่งเลยว่ะ สรุปคอนเทนต์นี้เฟลชิเป่งอ่ะทุกคนขอแค่ชนะได้ก็พอนะคะ แต่จริงๆนะขอแค่ชนะได้ก็พอ ไม่ต้องเป็นคนทงคอนเทนต์แล้วทุกคน เพราะดูท่าทีจะไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวยังไงนะหรอ
การได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญรุ่งเรือง
หนึ่งเตียวเซีย ulti มันเปลือง mana มาก
ทำให้ข้า
mana เหลือครึ่งหลอด
ใจ
สองฝั่งข้ามมันมีตัวล้วง มีตัว stun อย่างหมึกแล้วหมึกแม่งเลือดเยอะชิบเป่งอะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
คือถ้าเราเข้าไปลึกมากมันก็จะตายหมายถึงว่าเราจะตายหมายถึงว่าเราอะจะตายค่ะ
ใครจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักรมังกรเป็นคนต่อไปกันนะ
เราไม่อยากเสี่ยง แต่นาคอสถ้านาคอสมานะ สวย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แตกหนึ่งละ
An enemy has been defeated. Shut down.
อย่าผู้เสียสละ
An enemy has been defeated.
คอนทงคอนเทนต์ต้องทำแล้วโดนล้วงอย่างเดียวแน่ๆจุดนี้ โอ้ เป็นเมจต้องเล่นสเตฟถ้าเล่นห้าวก็จะตาย
Your team has
ไม่อยากไม่กล้าออกจากป้อมเลยว่ะ มันเสียวๆนะ รู้ไหมว่ามันเสียวเหลือเกินอ่ะ
หิมะจะปกคลุมทุกๆสิ่ง
นาคอจะมาไหมอ่ะ
Onslaught. Double kill.
นั่นแหละคือปัญหา นาคอสมาก็เล่นไม่ได้ไง โอ้มาจริงด้วย อย่างที่เดาไว้เลยนาคอสต้องมา
ความเจริญรุ่งเรือง มีความมืดซ่อนอยู่
อ้าวไม่ทันรัดไม่ทัน โอ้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  โอ้
An enemy has been defeated.
ว้าว my god
Your team has destroyed a
เพชรไปไหนแล้ววะ สรุปคลิปนี้น่าจะได้ assist อย่างเดียวแล้วแหละ เฮ้ย
Team has destroyed a tower.
โอ้ยไม่ตาย
Your
ฮัลโหลไม่ตายได้ยังไงอะ
ถอย ได้เลย
Shut down.
เออมันไม่ตายอ่ะทุกคน damage โคตรน้อยเลย กลัวตายอะแหละ โอ้ยตาย เจ็บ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 
เย็นดีจัง
เจ็บพี่เป๋ง
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
นี่ที่เอาตัดเลือดแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ
An enemy has been defeated.
หิมะจะปกคลุมทุกๆสิ่ง
เออ ทีนี้คราวนี้ต้องร้องเลยโว้ย เสียว เกมนี้ไม่เสียวไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนาคอสอะไร
ความเจริญรุ่งเรือง
เอ่ยเคชเอ่ย
มีความมืดซ่อน
Legendary!
อู้ไปก็ได้ค่ะ
ถอย
ไม่ไหววะ
Team has destroyed a tower.
ไหวไหมไม่รู้ต้องรอดู
Ally has been defeated.
มันติดขนาดนี้แล้วจะไม่ถอยอีก
An enemy has been defeated.
มันต้องดีแน่
Legendary! Shut down!
ไม่ติดจริงเหรอ
การได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญรุ่งเรืองทำให้ข้า
Your team has destroyed a tower.
เออถอยดีกว่า ถอยแป๊บนึงอาญาเพราะว่าฝั่งเรามันเหลือแค่สามคน แต่เราก็กลัวโดนนาคอลุงดิ
หิมะจะปกคลุมทุกๆสิ่ง
แน่
Ultimate! An enemy has been defeated!
เอ้ย
Double kill! Triple kill!
เคสี่คิวก็พอใจ
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง มีความมืด
สี่คิวก็พอใจแล้ว
Victory!
โอเคค่ะทุกคนปิดคลิป